สวัสดีครับ บริษัท My HR นะครับทำเกี่ยวกับระบบบริหารงานบุคคลแบบครบวงจรนะครับ เราจะนำเสนอในส่วนของระบบ My SOS ซึ่งเป็นระบบบริหารการจัดการเหตุฉุกเฉิน จะมีฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อรองรับเหตุฉุกเฉินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลไปแจ้งพนักงานกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน พนักงานสามารถตอบกลับมาหาเจ้าหน้าที่จปหรือเจ้าหน้าที่ safety นะครับ ก็จะรู้ทันทีเลยว่าใครนะครับที่ขอความช่วยเหลือ หรือใครที่ปลอดภัย มีระบบ MyFace นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบันทึกการลงเวลาอัจฉริยะ ข้อมูลการลงเวลานี้จะส่งไปหาที่ระบบ My SOS แบบเรียลไทม์อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท My HR ซึ่งถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการติดต่อเพื่อจะขอดูในส่วนของระบบนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท My HR หรือ www.myhr.co.th ครับผม